เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะฮะ อยู่กับผมนะครับหรือ yesterday นะฮะ แล้ววันนี้ตัวละครที่เราจะมาจีบก็คือ Linus อ่ะ คนแปลกหน้า สวัสดี ไม่ต้องสนใจฉันหรอก ฉันอยากอยู่คนเดียวที่นี่อ่ะ ครับผม นะฮะ เราจะมาจีบ Linus กันนะฮะ เฮ้ย Linus นี่มันเจ๋งไปเลย นายทำให้วันนี้เป็นวันพิเศษนะเนี่ย งอ แน่นอนครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลย โอเคครับ เราก็มาหม้อ Linus กันต่อนะฮะ หม้อ Linus นะซิงเกิลเรียบร้อยแล้วครับผม Linus จัง Linus จัง Linus จัง นายมาเพื่อ เยาะเย้ยฉันเหรอ ไม่ได้มาเยาะเย้ยเนี่ย ฉันกำลัง <laughs> ทำธุรกิจของฉันอยู่นะ ธุระโกงการอะไร นี่เอาของขวัญไป นี่มันเจ๋งไปเลย นายทำให้วันนี้กลายเป็นวันพิเศษได้เลยนะเนี่ย แน่นอนครับ Linus โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะ โอเคครับ วันนี้ก็มาหม้อ Linus กันเหมือนเดิมนะฮะ เฮ้ย Linus ฉัน ไม่รู้ว่า มันจะดีพอขนาดไหนที่จะเชื่อใจเธอ ขอโทษนะ อ้าว นี่แสดงว่าไม่เชื่อใจเราเหรอ ตัวละครตัวเอกของเราในตอนนี้ชื่อ Alaska นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมตัดเลยแล้วกัน โอเคครับ วันนี้ก็มาหม้อ Linus เหมือนเดิมนะฮะ หม้อ Linus นายต้องการอะไร จากฉันงั้นเหรอ ไม่ได้ต้องการอะไรหรอก แค่อยากจะมาคุยด้วย แค่นั้นเองนะ เห็นเป็นเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักคนเดียวอย่างนี้ก็ นะ ไม่ได้นะ ต้องมา เอ้ย มารุ สวัสดี ต้องมาแบบปกป้องดูแลใช่ไหม Alaska เป็นชายหนุ่มที่ดีนะฮะ โอเค เดี๋ยวตัดเลย โอเคครับ ก็มาหม้อ Linus กันต่อนะฮะ เฮ้ย อย่าทำลายเต็นท์ฉัน เอ้า ไม่ได้มาทำลายเต็นท์ มันเกิดขึ้นมาก่อน หน้านี้ อ๋อ มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้เหรอ ใครมาทำลายเต็นท์เธอ เราจะจัดการมัน เชื่อใจเรานะ Linus จัง โอ้โหครับ ชอบอยู่คนเดียวนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็มาหม้อ Linus เหมือนเดิมนะ วันนี้วันเสาร์ละ ฉันรู้สึกมีความสุขกับตัวฉันเอง รู้ไหม ฉันไม่ต้องการเพื่อนใหม่ อย่าพูดงั้นสิ Linus เธอเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเองนะ มาจุดๆๆโอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะฮะ มาครับ มาหม้อ Linus เหมือนเดิมนะ เฮ้ย Linus มีบางคนโยนก้อนหินมาที่เต็นท์ของฉันเมื่อคืนเนี้ย อ๋อ last night ก็คือ เมื่อคืนสุดท้ายเนี่ย ฉัน ฉันก็ได้แต่รอให้มันออกไป โอ้ อะ ของปลอบใจ นี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยเนี่ย นายนี่ทำให้วันนี้กลายเป็นวันพิเศษได้เลยนะ แน่นอนอยู่แล้ว ฉันจะปกป้องเธอเอง โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลย <laughs> ต้องฉันจะปกป้องเธอเองด้วยนะ เสียงหล่อเลย ตัดเลย ตัดเลย ตัดเลยนะ อี โอเคครับ Linus ส่งจดหมายมาหาเราครับว่า หวัดดีเพื่อน ภูเขาเนี่ยนะ มัน ตอนนี้ก็เลทแล้วแหละ ฉัน ชอบที่จะแชร์ความสุขของตัวเองให้กับนายอ่ะ Linus นะฮะ ให้ปลาเรามา ขอบคุณครับ แคทฟิช นะฮะ โอเค เดี๋ยวตัดเลยนะครับ โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มี quest จาก Linus มานะฮะ ว่า ตอนนี้ฉันกำลังตามหา carp อยู่นะฮะ carp นี่เป็นปลานะ ถ้ามีใครสามารถเอามาให้ฉันได้สักอันนึง มันจะเป็นอะไรที่ appreciate ที่ดีมากประมาณนี้แหละ โอเค make Linus happy จัดไปครับผม ไป เราก็วันจันทร์ก็เอาไอ้นี่ไปให้ Linus นะฮะ แล้วก็เอา ขนมไปให้ Linus ด้วย โอเค Linus จัง Linus จัง อยู่โคตรไกล แต่วันนี้ฝนตกด้วยนะฮะ คุณผู้ชม Linus จังอยู่ไหนนะ Linus จัง อยู่ในเต็นท์แน่นอนครับ วันนี้ฝนตกนะฮะ เฮ้ย Linus จัง Linus จัง หวัดดี Alaska นี่มัน ปลาที่ฉัน request ไว้นี่ นี่มัน carp ที่ฉัน request ไว้นี่ ฉัน โอ้โห โคตรมีความสุขเลย อ่ะ นี่ค่าตอบแทน ที่ฉันสัญญาไว้ อ่ะ นี่มันเจ๋งสุดยอดไปเลย นายนี่ทำให้วันนี้กลายเป็นวันที่พิเศษได้เลยนะเนี่ย อากาศที่นี่อบอ้าวมากเลยอ่ะ รู้ใช่ไหมอ่ะ ฉันเลยออกมาจากที่นี่เป็นทางเลือกของฉันเองก็คือ เหมือนกับว่าข้างนอกนี่มันแบบ อบอ้าวอะไรอย่างนี้ป่ะ อันนี้แปลผิดผิดถูกถูกนะฮะ แปลไม่ถูกอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ฝนก็ตกอีกแล้วนะฮะ ตดรัวๆ ตกมาตก ตาตา พูดตดทำไม เฮ้ย Linus ฝนนี่มัน ตกตลอดเลยนะ ทำให้เต็นท์ฉันนี่น่าจะสะอาด อ๋อ มันน่าจะสะอาดทั้งหมดเนี้ยนะฮะ เพราะว่าฝนมันตกใช่ไหมล่ะ เฮ้ย Linus ออกมาทำไม เดี๋ยวก็ป่วยหรอก โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มี quest จาก Linus อีกแล้วนะฮะว่า ฉันต้องการ green algae จาก Linus ซึ่งอันนี้นี่หาง่ายมาก สุดๆนะครับ ตกปลาแต่ละทีที่เจอมันบ่อยมากฮะ ไอสาหร่ายเนี่ยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาสาหร่ายไปส่งให้ Linus นะฮะ ทำให้เขามีความสุขแล้วก็รักเรา แต่ตอนนี้นี่ cutscene หัวใจสองดวงยังไม่ได้ดูเลยนะ นี่แบบกะจะ4ดวงแล้วนะ <laughs> กะจะแจ๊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 ะแล้วแจ๊ะแจ๊ะ เฮ้ย Linus มาพอดีเลย ฉัน ไม่ค่อยอยากจะคุยกับคนแปลกหน้าเท่าไหร่ ผู้คนหลายคนเนี่ยไม่ชอบ อ๋อ ชายในป่า โอเคครับ อ่ะ ส่งของให้ โอ้ นายนำมาให้ฉัน ไอเทมที่ฉันต้องการนี่ โห ฉันนี่ มีความสุขจริงๆเลย อ่ะ นี่ ค่าตอบแทนที่ฉันสัญญาไว้ จัดมาครับผม โอเคครับ Linus เขาไปแล้วนะตัวเอง <laughs> เขาไปแล้วนะตัวเอง โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยนะฮะ โอเคครับ cutscene นะฮะ Linus หัวใจ2ดวงครับผม อ่ะ หลบ เป็นเด็กสาวที่น่ารักจริงๆนะฮะ โอ้ย เสียงเหมือนเจ้าแรคคูนกลับมาอีกแล้วนะเนี่ย อ่ะ นี่เจ้า มาพอดีเลยนะ เจ้าหนุ่ม ไปดูให้หน่อยซิว่า รอบๆเนี่ย มีแรคคูนไหม มันทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกมันจะเป็นบ้าเลยนะ ขอบคุณมาก แล้วก็ทำให้มันกลัว แล้วก็อย่าให้พวกมันกลับมาอีกนะ แรคคูนเหรอ ไม่ใช่มั้งอ่ะ Linus นั่นฉันเอง ฉันขอโทษ ฉันตามหาพวกอาหารขยะที่เขาทิ้งไว้ในถังขยะน่ะ ถึงมันจะเน่าหรืออะไรก็ตาม ฉันก็ โอ้โห นี่มาหาอาหารในขยะเหรอ คุณคิดว่าไงอ่ะ ว่ามันผิดไหมอ่ะ ที่สิ่งที่ฉันหรือสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ ไม่ แต่ว่าเธอควรไปหางานทำนะ ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะ ที่ตัดออกจากโลกได้นะ Alaska นายไม่รู้หรอกว่าอะไรที่ทำให้ฉันกลายเป็นแบบเนี้ย ฉันไม่ค่อยอยากเข้าหาใครเลย ฉันแค่อยากมีชีวิตในเส้นทางของฉันเองนะมันผิดมากเลยเหรอ นายกลับบ้านได้แล้วนะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่มารื้อขยะของจอร์จอีก นายสามารถบอกเขาได้แล้วนะว่านายสามารถไล่แรคคูนออกไปได้แล้วอ่ะ เฮ้ย Linus อ้าวเอ้ยเอ้ยอลาสก้าเอ้ย มา คุยบ้านกัสต่อเหรอ เดี๋ยวก่อน ฉันรู้นะว่าแม่หนูกำลังทำอะไรอยู่ Linus ถ้าต้องการอาหารก็แค่พูดมา ฉันไม่อยากเห็นใครในพาริแกนทาวน์นั้นหิว อ่ะนี่ ตะกร้าโซซูชินิฟริเตอร์ สำหรับเธอ แค่ ทำให้ชัวร์ว่าเนี่ยแหละมันก็เผ็ดอยู่นะ อ่ะเอาไปรับไปสิ โอ้ครับกัสใจดีนะฮะให้อาหาร Linus ด้วย <laughs> ให้อาหารโอเคครับเดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็มาจีบ Linus เหมือนเดิมนะฮะวันนี้วันพฤหัสที่11แล้ว นายต้องการอะไรบางอย่างจากฉันเหรอ ก็ไม่ต้องการอะไรหรอกที่รักที่รัก <laughs> เป็นสาวน้อยที่น่ารักจริงๆนะฮะ Linus โอเคครับเดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับพรุ่งนี้ก็วันงานเทศกาลล่าไข่เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวคุย Linus ก่อน อย่าทำลายเต็นท์ฉันนะได้โปรด มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วประมาณนั้นแหละ โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็เป็นงานเทศกาลล่าไข่นะครับที่เป็นไฮไลท์ของทุกคลิปนะของทุกคลิป โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดเลยแล้วกันนะฮะ รู้สึกว่า Linus จะส่งของมาให้เรานะ Alaskaเป็นไงบ้างฮะ เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยว เสียงผู้หญิงนี่ Alaska นายเป็นไงบ้างอ่ะ เนี่ยฉันเนี่ยนะ มีสูตรของการทำสิ่งที่ฉันชอบมากเลยอ่ะเป็นสูตรของทำของที่เป็นปลาเขาเรียกว่าซาชิมิละ ชอบซาชิมิเหรอ โอเคครับพรุ่งนี้นะฮะ มีงานเทศกาลล่าไข่โอเค <laughs> โอเคครับเดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะฮะโอเคครับก็ได้เวลางานเทศกาลล่าไข่แล้วนะฮะ เฮ้ย Linus กลัวเหรอ ไม่มีใครอยากจะทอล์ก <laughs> ไม่มีใครอยากจะพูดกับฉันหรอก ฉันแค่มาเพื่อส่งไข่น่ะ ทุกคนอย่าทำนิสัยแย่อย่างนี้นะครับ เฮ้ยเลวิสฉันว่าเรามาเริ่ม การล่าไข่กันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ จะโชว์ให้ดูว่าคนเทพแบบมันเป็นยังไง นี่ก็ได้เวลาไฮไลท์ของงานวันนี้แล้วนะ ก็คือการล่าไข่อะฮะ แล้วก็ใจเย็นไว้เด็กๆ เธอต้องเก็บแรงไว้เพื่อตามหาไข่และเอารางวัลกลับบ้านนะ ไอเด็กไม่เคยชนะหรอก มีแค่เพียงแอบบี้เท่านั้นที่ชนะนะฮะ แอบบี้นี่โหดมาก เอาล่ะตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมอะ โดด ท่านนายกโดดครับ เริ่มการล่าไข่กันเลย เอ้ยเอ้ย เอ้ย ให้มันรู้ซะบ้างว่าเทพอะเป็นไง เทพอะเป็นไง เฮ้ย อย่าติด นั่นแหละ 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 5แล้วเว้ย 5แล้วเว้ย อ๋อ 6แล้ว 6แล้ว เอ้ย 7แล้ว 8แล้ว โห ข้างในไม่ต้องไปเอาครับ นี่ก็เอาได้ 9 10ไหม 10 นั่น โชว์ครับ โชว์เลย 11 เลย เล่นไม่ยาก เอา 12ไหม 12 โอ้โห เล่นไม่ยาก ของพอเล่นเป็นก็ โอ้โหครับ การล่าไข่นี่มันเล่นไม่ยากจริงๆนะฮะ รู้จุดแล้วไง โอ้ ดูไข่ทั้งหมดนี่เซ่อ และตอนนี้ ฉันก็ได้แล้วนะ ผู้ชนะเนี่ย และตอนนี้ผู้ชนะในการล่าไข่ก็คือ Alaska นี่รางวัลของนาย นี่ ดีละ แล้วดีละ งั้นงานเทศกาลล่าไข่ในปีนี้ก็จบลงแล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่มา จริงๆต้องเทศกาลไข่นะ โอเค จบ ไป กลับบ้านนอนได้แล้วครับตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะฮะ